จากนั้นตามด้วยเนื้อมะพร้าวนะคะ วันนี้มะพร้าวเราไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่ จะค่อนไปแก่นิดนึง แต่ก็ โอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะคะ ถ้าเป็นมะพร้าวที่อ่อนๆก็จะแบบเนื้อเวลาทานก็จะลื่นๆเลยนะคะ เหมือนเจลลี่เลยก็จะยิ่งอร่อยค่ะ นี่นะคะ ก็คนให้ เข้ากันค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำ มื้อเที่ยงของเรานะคะ ทานกันเล่นๆ วันนี้เราก็จะมายำ กุ้งสดมะพร้าวอ่อนนะคะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ค่ะ อันแรกก็เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำปลาค่ะ พริกสดตำนะคะ แล้วก็มะพร้าว เนื้อมะพร้าว แล้วก็น้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะนาวค่ะ เห็ดหูหนูนะคะ กุ้งค่ะ แล้วก็เห็ดนางฟ้าค่ะ แล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะ มีไม่เยอะ แล้วก็ต้นผักชีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำน้ำยำกันนะคะ น้ำตาลค่ะ ค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำมะพร้าวนะคะ นี้นะคะ สองสามช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะให้น้ำตาลละลายค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลานี่ใส่ปริมาณเท่ากันกับน้ำมะพร้าวนะคะ เราใส่น้ำมะพร้าวไปเท่าไหร่เราก็ใส่น้ำปลาไปเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็น้ำตาลละลายแล้วนะคะ ใส่พริกค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแค่ไหน ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำยำเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวนิดนึงนะคะ เพราะเมื่อกี้ที่เราตั้งไฟเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ พอน้ำยำเราเย็นตัวแล้วก็นำมาใส่ชามเลยค่ะ ชาม ชามที่เราเตรียมไว้สำหรับยำนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ เปรี้ยวมากน้อยก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เราใส่ไปสองช้อนก่อน เราค่อยมาชิมดูอีกทีนึงค่ะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากน้ำยำเราเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งที่เราลวกไว้นะคะ ลวกไว้อย่างพอดี ค่ะ แล้วก็ใส่ เห็ดหูหนูค่ะ เห็ดนางรมนะคะ ใครชอบเห็ดอะไรก็ใส่เห็ดอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น เห็ดเหมือนที่เราใช้วันนี้นะคะ จากนั้นตามด้วยเนื้อมะพร้าวนะคะ วันนี้มะพร้าวเราไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่ จะค่อนไปแก่นิดนึง แต่ก็ โอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะคะ ค่ะ ก็กะดูนะคะ จะใส่มากใส่น้อย ก็เอาที่เราชอบเลยค่ะ ก็คนให้ เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยขึ้นช่าย ต้นขึ้นช่าย แล้วก็ผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ยำกุ้งสดมะพร้าวอ่อนของเรา ลองทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ